สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับ Forest เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราอยู่กับเกม Death's Door เหมือนเดิมนะ ตอนนี้อยู่ที่ อี พี ที่สามแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เวทมนต์ไฟมาเราก็ไปลุยกันต่อเลยว่าจะมีอะไรต่อนะฮะ Let's go เฮ้ย อย่าบอกนะอาวุธใหม่ ล่ม เฮ้ย ก็คือในสภาพบรรยากาศที่แย่นะครับ เราจะใช้ลมในการช่วยให้ปีกของเรานั้นแห้ง โอ้ สุดยอดเลย ไอ้ยะ อะโจ้ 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 โอ้โห คือ damage มันน้อยสุดเลยนะครับ ในบรรดาอาวุธที่เรามีตอนนี้นะ แต่ก็อาวุธใหม่นะ ก็ขอใช้สักหน่อยแล้วกันนะฮะ อืม เดี๋ยวนะ แล้วน้อง น้องตามมาทำไมฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอไปสำรวจก่อนนะว่าเราต้องเจอกับอะไรต่อนะฮะ ผมว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นจากการหาที่บ้านแม่มดต่อดีกว่า เพราะว่าแม่มดยังไม่ตายนะผมว่า เราต้องมาหา เราต้องมาเคลียร์กันก่อนนะว่าเราตกหล่นอะไรไปบ้างนะครับ ผมจำได้ว่ามีตรงนี้นะฮะ เป็นทางที่ไปต่อได้นะ นี่ไง ไป มี life seed อย่างนั้นเหรอ อ้าว เฮ้ย เลือดเต็ม ยังกดอีก เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย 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 ไม่ก่อนรู้ ไฟก็ต้องเจอกับไฟดิวะ โอ้โห ไฟก็ต้องเจอกับไฟ ไฟไม่เจอกับน้ำไม่ใช่เหรอ อุ๊ย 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 มี skill มันมี skill ไอ้ ไอ้ลูกไฟกลมๆที่อยู่รอบตัวมานี่ผม ผมว่าเราโดนมันไม่ดีแน่ โอ้ อืม โอ้เจ๊ หลบจ้า ยิงก่อน โอ้ย ขี้โกงมาก ขี้โกงมากๆ ขี้โกงแบบสุดโกง เอื้อ ฝากไว้ก่อนเถอะ ไอ้ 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 ไอ้บ้า โอเค ผมจะกลับมาใหม่หลังจากอัพ <laughs> พลังโจมตี เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ฝากไว้ก่อนนะ หรือว่าจะเป็นทางนี้กันนะ อายะ กรงนกสีทองซะด้วย ผมว่าผมจะมาถูกสักทีนะฮะ หลังจากหลงมานาน Finance Observation Rooms อืม อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เอาว่ะ มันเริ่มไฮเทคขึ้นนะฮะทุกคน โอเค เหมือนเป็นห้องทดลองลับของเจ้าแม่มดคนนั้นนะฮะ เธอจะต้องได้เจอเด็กฉลาดล้ำ คนละเรื่องแล้ว นี่เนี่ย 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 <laughs> เออ สนุกดีว่ะ ถ้าตกลงไปเป็นไงฮะ ต้องลองดู <laughs> เสียไปหนึ่งเลือดนะครับทุกคน งั้นเราจะไม่ซุกซนนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะข้างบน เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน เผื่อได้เจอของดี เฮ้ย มีสัตว์ประหลาดแอบไว้ เดี๋ยวนี้ห้องใต้ดินลับอยู่ตรงนี้ ไม่มี โอ้ my god อื้อหือ มีตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้สิ ตรงนี้ไม่มีอะไรเหรอ เฮ้ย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  เดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่ม เป็นสเต็ปอย่างนี้ อื้อหือ สุดยอดไปเลยฮะ มีอะไรวะ มีอะไรวะ อ่า โซเอเนจี ขอบคุณครับ อืม เฮ้ย เฮ้ย เจ้าพอดเฮด ทุกคน เจ้าพอดเฮด ไอ้นาโบ นายทำอะไรในนั้น มันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ แต่ไปยังไงก่อน ทางตันน่ะ อม รอข้าเดี๋ยวนึงนะเจ้าพอดเฮด เฮ้ย โอ้โห มันควรจะมีแมปสักหน่อยนะฮะ อยู่ตรงไหนแต่วันเนี้ย โอเค ต้องมั่วๆไปต่อนะครับ ใช้สมองอัน เริ่มเทิมผมในการจำ เฮ้ย นี่ไง ฉันเตือนนายแล้วนะเจ้าอีกา แต่แกก็ยังจะพยายามต่อนะ ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะว่ามันคือความน่าชื่นชมหรือว่าความโง่เขลากันแน่ ไม่ มันต้องเป็นความโง่เขลาอย่างแน่นอน ตอนนี้ถ้าเธอยังจะมีปัญหากับฉันอีกแล้วก็ ก็ต้องขอเวลาส่วนตัวกับเจ้าหนุ่มคนนี้สักหน่อยละ หวังว่าฉันจะทำให้เขาเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง ตอนนี้ละขอร้อง ไปไกลๆ <laughs> ไม่ไปจะช่วยเพื่อน เจ้าหน้าหม้อ อันนี้อะไรวะ อ๋อ จุดเตาผิงปะ นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ว้าว สุดยอดเลย เฮ้ย เริ่มเสียวๆไว้ ไม่มีอะไรนี่หว่า อ่า มีประตูใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ เฮ้ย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  โอ้ โฮลิ่งเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มีแยกร่างด้วย นี่แน่ อื้อหือ เริ่มเอาเรื่องนะครับ เริ่มเอาเรื่อง เฮ้ย ไหลไหล จะไปช่วยนายให้ได้ เจ้าหน้าหม้อเพื่อนรักของฉัน ยิมันจะเต้น เอาไฟไปกินดิ เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เวทมนต์ใหม่ของฉัน <laughs> เฮ้ย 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 ตัวอะไรกัน โอ้โห บาซูก้า ใจเย็น โอ้โห ลดสองขีดเลยอ่ะ แกโดนแน่เดี๋ยวก่อน อื้อหือ อื้ออื้อ ชักจะเกินไปแล้วชักจะเกินไปแล้วนะ ชักจะเกินไปแล้วนะ อืมต้องสเต็ปดีขนาดไหนเนี่ย ต้องสเต็ปดีขนาดไหน ฉันมาแล้วหนีไปไหน <laughs> อืม อะไร ขอฟันสักหนึ่งที เฮ้ยโอ้โหมีทิ้งระบอมเอ้ยทิ้งระบอมทุยทิ้งระเบิดบอมไปด้วยนะ เติมเลือดซะหน่อย โอเค นี่ นี่ไง อะไรวะ โอ้ สุดยอดเลย อืมโฮลิ่ง เสียวนะโอ้โหเฮ้ยไฟผมแบบ มัน มันชิ่งว่ะ อืม นี่แน่ โอ้ยไม่มีแพลนซีดแล้วนะครับตอนนี้ อุ๊ยอุ๊ย ใครจะกินอะไรขวดอะไรเปิดขวดอะไร นี่แน่ อืมตรงนี้คือ อืม อืม อุ๊ยโอ้โห บิ๊กเบิ้มโพริงโพริง โอ้ย โอ้ มันย่อ มันย่อขนาดแล้ว ไม่เท่าไหร่ นี่แน่ ไปต่อ มา รัวๆรัวๆเลย นี่แน่ อุ้ยโอ้โหผมนึกว่าผมโดนแล้ว ว้าว อ้ว เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ อ้าว เอาดิ เอาดิ เดี๋ยวก่อน งามไส้ละ อู้โห อู้เย่เย่ อู้เย่จะตายแล้ว ไฟไปกิน โอ้ย จะตายอีกแล้วครับทุกคน อยากได้เลือดเหลือเกิน อื้อหือ มันโผล่มาจากท่อ จึ๊บ โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้ว ไอ้นี่มาอีกแล้ววะ อื้อหือ มีสิทธิ์แตก มีสิทธิ์แตก รอบนี้มีสิทธิ์แตก อืม ไฟไปกินก่อน มา อี นี่แน่ เฮ้ย แมว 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 เฮ้ย ตัวอะไรอะ การต่อสู้นี่มันช่าง หฤโหดมาก เหลือเลือดเพียงแค่หลอดเดียวเท่านั้นนะครับทุกคน ปลอดภัยไว้ก่อน แม่สอนไว้ โอเค ผมโล่งใจแล้ว โล่งใจแบบฝุดๆ เออ ชิ่งว่ะ โทษที อืม เออ อุ๊ย ลืมมอง อ้าว น้องตก อยู่ไหนแล้วเนี่ย ต้องไปทางไหนวะ โอ้โห โอ้โห เรียกว่ารวดเร็วทันใจฮะ แกตามฉันไม่ทันหรอก โอ้โหแม่เจ้า เอ็งก็ตัวใหญ่เหลือเกินนี่แน่ นี่แน่ ขอเคลียร์ไอ้นั่นหน่อยดิ อืม อืม ชาร์จทั้งหนึ่งที เป็นไงล่ะ โอล่ะ เอ๊ะตอนนั้นคืออะไรฮะ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะฮะเป็นแค่เรา สามารถกลับไปพักผ่อนก่อน โอเค อืมจำเรื่องเลยดีไหมนะ เติมก่อนก็ได้ ฮึบฮึบมาอีกแล้วโพลิ่ง ลูกไฟ ชิเกย โพลิ่งนี่มันแยกร่างเก่งจริงนะฮะ ตีตายแล้วก็จะโผล่มาอีก อื้อหือมาเรื่อยๆเลยมดมันออกมาจากท่อ โอ้โห เยอะจริงไม่ติงนาง เอโตอ๋อ สุดยอดเลย มาอีกแล้วนะฮะโอ้โหเจ้าพ่อโพลิง นี่แน่ เฮ้ยมันไปไหนอ่ะมันมันไปไหนอ่ะ นึกว่ากระโดดไปไหน เฮ้ยแต่มีตัวหนึ่งตกลงไปนะฮะ เฮ้ยน้องตก ก็อยู่ตรงนั้นแหละ ถือว่าเจ้าโชคดียังมีชีวิตรอดนะ โอเค สบาย โรงงานต้องการไฟนะฮะ มาเลย เจ้าพ่อโพลี่เหรอ อุ๊ยจะเบ้ยโอ้โหเผลอเผลอนี่แน่ นี่แน่ โอเค โหเริ่มยาก โอ้โห โอเค ไม่มีอะไรฮะตรงนี้ จริงเราควรรีบไปก็น่าจะดีกว่านะ อืม ไม่มีไลฟ์ซีดแล้ว ยิงน่ะ อ่า เจอประตูแล้ว แต่ว่าผมจะยังไม่กลับนะ ต้องไปให้ถึงที่สุด อืม เจอแล้วเจ้าแม่มด <laughs> โอ้โห ไอ้เจ้า อะไรดีวะ ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าตัวน้อยหน้าโง่ พวกอีกาไม่เคยทำอะไรที่พวกเขาเคยพูด ฉันพยายามที่จะช่วยชีวิตนะเนี่ย นายไม่เข้าใจเหรอ ความตายไม่สามารถมองเห็นใครก็ตามที่ใส่หน้ากาก ชีวิตของพวกเขาถูกบังคับด้วยหม้อชาทั้งหลาย ฉันสามารถหลอกยมทูตได้ เธอกับฉันมีบางอย่างที่ธรรมดา เจ้าอีกาน้อย ผู้ว่าจ้างที่เหมือนกัน แต่ที่ดีที่สุดเลยก็คือพวกเราไม่สามารถให้เขามาเจอกับสิ่งที่พวกเราเห็นได้ อย่าเครียดไปเลย ฉันได้เอาขี้เถ้าใส่ลงในหม้อชาที่น่ารักของฉันแล้ว เอาละ อือหือ แกนมาได้สู้กับแกนมาแล้ว นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้โห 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 มาดิจาน มาดิจาน โอ้โห อุ้ย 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 เฮ้ย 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 คุณป้า คุณยาย อู้หู เลือดเหลือหนึ่ง ทำไงดี เออ มารอบนี้เอาจริง เปิดก่อนได้เปรียบ นี่เนี่ย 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 ฮู้ฮู้ นี่แน่ เอ้ยเจ้าเฮ้ยโอ้โหโอ้โห อืม เข้าถ้วยเหรอเข้าถ้วยเหรอ ไปดีกว่า นี่แน่ ไอ้ถ้าเราโจมตีแบบระยะใกล้เข้าไปหาตัวมันไปเลยอย่างนี้ล่ะ นี่แน่ โอ้โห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  หนีก่อนหนีก่อน โอ้โห อ้ยา เฮ้ยมันเริ่มโมโหแล้ว โอ้เกือบโดนเกือบโดนอุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วอืม ไม่เอานะคุณยาย คุณยายแก่แล้วนะ เตรียมตัวตายได้แล้วคุณยาย อื้อหือ อุ๊ยจ้า ปิดฉากอย่างสวยงาม โหโซเอเนจีอันเบอเริ่ม หรือนี่มันก็คือ Giant Soul ที่เราตามหานะทุกคน พวกเรามารวมตัวกันในวันนี้ เพื่อที่จะไว้อาลัยกับการจากไปของผู้หญิงที่รู้จักกันใน หลากหลายชื่อ The Witch of Urns The Ceramic Sorceress Otherware Enchantress and Crockery Clone หลายชื่อจริง and แน่นอน Grandma ก็คือคุณย่าคนนี้นะ คุณย่าหรือคุณยายวะ เออ นั่นแหละ เหมือนกัน ขับเคลื่อนโดยสัญชาตญาณความเป็นแม่ แล้วถูกกลืนกิน ด้วยความที่อยากจะชนะความตายของเธอ เธอเติมเต็มชีวิตของเธอด้วยกิเลสของเวทมนต์ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นคืนชีพ หรือว่ายาพิษ และหม้อ การผจญภัยของเธอมาถึงบทสรุปแล้ว และเธอตอนนี้ก็ไปอย่างสงบสุข ก้มหัวของเจ้าลงและระลึกถึงความทรงจำ แล้วก็จบด้วยการนับถือครั้งสุดท้าย เวลาของเธอในโลกนี้ได้จบลงแล้ว ยังไงต่อ ฉันคิดว่าฉันจะไม่เอาหม้อนี้ออกไปจากหัวแล้วล่ะ เอ่อ ก็ยังคง ฉันหวังว่าเธอจะค้นพบความสงบสุขในชีวิตภายภาคหน้า ในที่สุดเธอก็จะสามารถกลับมาพบกับแกนพอต เอ้ย แกนปลา คุณปู่นะฮะ อ๋อ โทษทีลิ้นพัน <laughs> เป็นว่าฉันมีสมองเป็นหม้อแล้วล่ะตอนเนี้ย ยังไงก็ไปสู่สุคตินะ คุณยาย เธอตายในขณะที่เธอมีชีวิตอยู่ ด้วยหัวที่อยู่ ด้วยหม้อที่อยู่บนหัวเธอ ยังไงวะ โอ้ นี่ไงฮะ เราได้ Giant Soul ของคุณยายของแม่มดคนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดยอด เราขาดอีกสองอันนะครับผม งั้นก็ อี พี นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ อี พี หน้าเรามาลุยกันต่อนะครับว่าเราจะไปจัดการหา Giant Soul อีกสองอันได้จากที่ไหนนะ ก็ไว้เจอกันนะครับทุกคน See ya